ปัง ปุ งูงี้
ต้องรอติดตามแต่ว่าก็คือพริกสิบเม็ดไม่ใช่นะกินส้มตำ <laughs> สวัสดีค่ะเมอร์เซเดสนะคะ ชื่อจริงชื่อศิรพัฒน์สารคุณค่ะ
สวัสดีครับผมกรณ์วรรณไพโรจน์ครับกร Proxie ครับผม
ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าพอมาได้มาเจอแบบว่าพวกพี่ๆทีมงานที่แบบ professional มากก็รู้สึกว่าโล่งใจ
ครับผมก็จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยว่านี่เป็นงานถ่ายแบบครั้งแรกของกรนะครับแล้วก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ที่ได้มาทำงานกับ Kazz ครับผมตอนแรกกลัวแล้วก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าพี่ๆแบบช่วยกัน cheer up แล้วก็น่ารักมากๆเลยตอนนี้ก็เริ่มแบบ feel feel เริ่มได้ครับเริ่มได้ ครั้งที่แล้วมาเป็นวงครับมากับเพื่อนๆ Proxie อีกห้าคนครับครั้งนี้ก็มาคนเดียวรู้สึกโหวงๆนิดนึงเพราะว่าปกติไม่ค่อยรับงานเดี่ยวขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ก็ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับผมแล้วก็แบบ represent Proxie ให้แบบได้ดีที่สุดครับผม
ถ้าเป็นลุคตอนนี้ก็เท่บอยวัยรุ่น
Fierce มากเจ้าไม่รู้ทำไมมาเวเหนือแต่มาเวคนเหนือครับ
Kazz Magazine ก็ต้องมีนี่อยู่แล้วแบบว่าสดใสร่าเริงแล้วก็ทันสมัยค่ะ
ปัง ปุ งูงี้
แปลว่าอะไร
แปลมันแปลว่ามันมีทั้งปังแบบ fierce fierce ไงครับแล้วก็มีงูงี้ก็คือแบบมีน่ารักก็คือมาทุกครบรสครบรสครับ
ต้องรอติดตามแต่ว่าก็คือพริกสิบเม็ดไม่ใช่นะกินส้มตำ <laughs>
พอเลยไหม
ก่อนเลยก่อนเลย
ครับก็จริงๆตอนแรกก็ตื่นเต้นมากๆนะครับที่พี่ผู้จัดการบอกว่าก่อนมีงานถ่ายแบบเดี่ยวแล้วก็คู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างตื่นเต้นครับเพราะว่าปกติผมก็จะทำตัวไม่ค่อยถูกแบบเออเอออาอาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพี่เมอร์ก็แบบน่ารักมากๆแล้วก็ friendly ครับ
ตอนแรกก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราก็เคยดูเพลงเขาเนาะแบบว่าติดตามผลงานบ้างแบบว่าอืมก็มีเต้น
โอ้
TikTok อยู่อะไร
อ๋อ
<laughs> พอมาเจอตัวจริงก็น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทำงานร่วมกันได้โอเคเลยค่ะ